อืม อ่าตกแม่กูเว้ย อือ มีทั้งปูทั้งปลาบาดนี้ กระปู ตึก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 เฮ้ยปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอีดุก นี่พี่น้อง ปิ้งปลาดุก ปิ้งกระปูเนาะพี่น้องตำบักหุ่งกินข้าวพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ของแท้มามาน้องอีปูก็อีปู พี่น้อง นี่กระปูพี่น้องของแท้ ของแซ่บนี่ สบายดีทักทายสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง ยามมองคือเก่าพี่น้อง อี พี สอง อี พี สองตอนเช้าเนาะ เมืองกันมาสิมานดู จังไดเนาะ คือ เมื่อสิมานคือเมื่อวานนี้อยู่บ่ เมืองน้ำพี่น้องเห็นบ่ อ่าจ้ะ ฝนตกเบิดคืนคืน ยังบ่เช้าอีกอยู่นี่ ให้มองให้มาใส่กวมใส่มองเขา เอาปลดอันนี้ก็ เกิบก่อน ป้ามันจะบ่เพียง ขออยู่บ่เฮ้ย เพียงแอว ฝนก็จะบ่ทันโตเท่าตกพี่น้อง เดี๋ยวไป หามองมาดอนก็เขาใส่เขามองมาดอน มองสามคูณห้าเอ้ยสองคูณห้านะตัวนี้พี่น้อง เฮ้ยหนาว หนาวเพียงเพียงแอวเพียงแอว จะนึกนะผมมองตัวนั้นแล้วมันสิเลิกพี่น้อง ตัวสามเส้นตัวใส่อยู่ป่า เออ อืมปีนป่านหมดละ หนามันไหลแห้งหลาย ปลายังเป็น ปลาลูก ปลาลูกหน่อย ปลาลูกก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่ นี่หน่อยนั่นนี่ปลาเจ็บคือกันนั่นนี่ ย้ายไปใส่บนใหม่บ่ ย้านมันน้ำขึ้นหลาย อื้อ มันดึงเขาอันนี้ น้ำมันไหลแห้งหลาย อิหยังอันนี้อืมขาดเบิดอืมอืมขาดเบิดอืมขาดเบิดมองไปเฮ้ยได้เรื่องบ่ได้เรื่องโอ้โอ้ซ้ำซ้ำซ้ำสิไปอันนี้มันขาดเลยโอ้บ่ได้กุเลยเว้ยเดี๋ยวไปกุเลยกันพี่น้องเอ้ยเก็บหมองมันบ่ถึงดินจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ถือบ่มันถึงดินเลยมันจึงถือว่ามัน <laughs> งาใหม่จองมันโละมันคายาวงาใหม่หน้ามันแห้งแล้วใส่ตัดหน้าน้ำเลยมันผัดไปนี่เห็นบ่คันเทิงดินนี่ซ้ำจะเอารถปลาดุกปลาดุกซ้ำนี่ปลาดุกมันไปจำดินมันคือปลาในอื่นเอ้ยเย็นขนาดกูแกเอาใหม่มาฝันวัดวันเข้าป่าไปเบิดหาใส่บอลใหม่กูแล้วก็ไปหาใส่บอลใหม่กูเดี๋ยวเอ้ยงาใหม่พี่น้องได้เรื่องบ่ได้เรื่องอย่างน้อยที่ปลดงาใหม่ก็พอแห้งฟูอือมาใหม่มาได้ใส่เลยขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยเก็บขี้เหงื่อเพื่อสิได้เอาบ่อยากถือมันอ้อยบางทีมองสามเส้นคันมันคันมันน้ำบ่ไหลแห้งก็ก็ใส่ไปเรื่อยเนาะมองตอนนี้ก็สิใส่ไว้แทนบางทีก็สิใส่ไว้แถวนี้แหละแปลงกันใหม่อันนี้มันขี้เหงื่อหลายๆมันเหม็นนี่ โอ้ยหนาวแต่ปะพี่น้องเอ้ยเย็นเจาะๆไอ้บ้านนี่สั่นจอกๆเลยวะเสียน้ำจะจะเลิกลายใช่เลยอืมตายแล้วปลาดุกปลาดุกถือโอ้ยมากอแต่ของ <laughs> สุดแต่พี่น้องอ้าวยังถือแค่ว่าชิชุดไปกูพี่น้องกูหญ่าหญ่าอืมเนี่ยก็โคตรร้ายเลยว่ะก็มันหยอกใส่ซ่าไม่ใช่ฉันมันก็บอกออกอย่ามันมันน้ำมันจีเลิกเขาเลิกเขาเลยกูบ่ได้เนี่ยมันขึ้นฝั่งเอ้ยอือเอาใส่ละปูปลาก็อืมอ่าตแม่กูอือมีทั้งปูทั้งปลาบาดเลยกระปูถือกระปูแล้วมันจะคักมันได้แหละมันมากินปลาหมุนมันเลยเหมาะถือกระปูมันกัดแกะก่อนโอ้ยหนาวแห้งได้พี่น้องเอ้ยหนาวแบบหนาวคัก โอ้ยขาดเบิดมองมาดอน สี่โต ห้าโตฟู ปวดจังไดระบาดนี่ เอ้ย เอามาจีกินก่อน ปูนี่ ไปที่แซ่บนี่ ปูนะ อืม เป็นไงกระขาดไป ยัดลงของเลย ปูแม่นี่มันปูแม่ ขาดปะนะ ขาดขาด อืม มากินปลา เออ เอ้ยกเจ็บอันเด็ดแท้ อืมหมดไหม อือ ไม่กระไร กับปูอีกละ อย่ามัน นี่ เออเออ เด็บสี ยัง ตึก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 เลยปลาดุกพี่น้องปลาดุก ดุกอีดุก หนาว อืม อีลูกคือกันตัวนี้ อีลูกตายละ ใช่ละ พันไปจังไดล่ะ พันไปจังไดนะ มันดัดบ่มีมือเกาะเนาะพี่น้อง อาจสิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย มีคนถือกล่องให้ มันก็จักสิคักอยู่ดอก โอ้ สามสิบ บ่อยากถือเคย โอ้กระปูกระปู เช็ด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  อ้าว โอ้ย บ่ถือเว้ย นี่ เรื่อง <coughs> เรื่องยามมองไปหาอยู่หากินมันก็ต้องไปแบบอย่างกี่ไรไปเป็นหมู่แน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง จังม่วนหั้นนะ แต่ว่ามีทีมงานไปจังซั่นเออคัก บ่ดอนมาผู้เดียวก็ม่วนอยู่ดอกมันก็ จักแนวใด บ่ได้ปากบ่ได้เว้าอันนั้นซะ สิเว้าผู้เดียวมันก็จักแนวใดสิเว้ากับกล้องกะ บ่ถือสั่น นี่ ไปพี่น้องเมื่อเออโคตรหนาวเลยว่ะพี่น้อง มันลบมันลบเนาะ มันลบหลำแกงนี่พี่น้องเอ้ย หนาวหนาว เดี๋ยว ไปหาบอลใส่ไหม จะใส่บอลไหนล่ะ โอ้ย หนาวเลยว่ะ ได้เติบอยู่เนาะ กระปูก็ได้ <laughs> คืออยากกินจีกระปู ก็จีแสบ บ่ได้กินเฮิง เดี๋ยวมานอนเมื่อกับพี่น้อง พอกันอยู่เพื่อนพุ่นละ มาเดือนนะพี่น้องเอ้ย ได้บ่หลายตัวมือนี่สำหรับเนาะ เอาเอาถอดลงเบิด เออบ่หลายทอผมว่านี่ตอนแรก โอ้นี่แหละปีกพี่น้องเอ้ยปลาสดๆใหม่ๆนี่แล้วก็กระปูละ เบ่งกินตอนเช้าเลยเลยเลย
น้ำขึ้นได้ปะ
เออ เบ่งกิน
ไปดิพี่น้อง
กับตำมะฮุ่งเด้อตำมะฮุ่ง พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวบอดอนไปใส่เครื่องก่อนนะ มันที่มือสั่นหยอกๆอยู่ จีกระปูนั่นได้ อยากกินจีกระปู นี่พี่น้อง ปิ้งปลาลุก ปิ้งกระปูเนาะพี่น้องตำมะฮุ่งกินข้าวพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ต้องแท้มามา เออหอมกระปูขนาดพี่น้องเอ้ยอายห่วยๆเลยหอมปลาเอาไหมเดี๋ยวเราตั้งกล้องกินกับพี่น้อง
มาลงมา มากินกับปูนสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้าเด้อ
มาเด้อพี่น้องมา
เอาบอกดีๆงามๆโอ้ก่อนโอ้แม่มือคนนี้
กินข้าวเช้าโอ้ย
มีปลาลูกจ่องโทรศัพท์
เป็นหวัดแต่น้ำแห้งเว้ย
กินข้าวเด้อพี่น้องตำมะฮุ่งปิ้งปลา
พี่น้องอีปูก็อีปูพี่น้อง
ปิ้งกระปู
นี่กระปูพี่น้องของแท้
กินอะไร
ของแสบนี่
อืมเป็นคือเป็นตาแสบ
คักคักปลาดุก
ว่าแล้วบอกเขานะปากมันไม่ว่าอืมกินคำแดกกันติดคอหลด <laughs> ตำมะฮุงแต่เสาเลยเนาะมาเราดูเขาในปาก
กินกินมากระปูนแซ่บกว่ากระปูทะเลเลยเด้อนี่เด้ออืม
กินบ่ อืม
อืม
ลมน้ำแกงพี่น้องเอ้ย
แซ่บกว่ากระปูทะเลพี่น้องเออซีดอย่างน้อยน้อยหนึ่งตัวน้อยจำเขาผมเอาข้าวยังน้อยอย่างพี่น้องเอาเขาเอาเกลือโห้โห้แล้วก็จับเลยแต่อิ่มเขายอดนะงอดกินเลยนะมันเลยอ่อนอมันแซ่บแซ่บเลยกับปูทุกคน
อือฮึได้ได้ลายเอาไหวมาอันนั้นดองดองใบใส่แกงหน่อไม้ขนาดนี้
อืม
กระแสคือกัน ไปแกงใส่หน่อไม้โจดหน่อไม้ไร่ยาม พยายามนี่ล่ะ <laughs> ต้องไปหา
เอากันนี่ขนาด
กินกับปูก็มีฮอดหม้อ <laughs> โอ้
อ๋อพอเลย บาลีปลาลูกกับบอลเนี่ย หึ หมา
ออกไปใส่กับอะไรเนาะ หนาว ฝนหับเนาะอยู่แต่ในเหือ
บวมมากแล้ว
ลองสิชิมเบิ่งตัวหนึ่ง มันเป็นมัดๆเนาะ
อืม โอ้คนกระดิ่นเลย
มันหมูอีได้มัน
เออ เอาเนาะพี่น้องกับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราเด้อพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพุ่นละ สบายดี